น้องๆ เคยสงสัยกันใช่ไหมคะว่า เมื่อเราเรียนจบในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้ว มีเส้นทางไหนบ้างที่เราสามารถไปศึกษาต่อได้ วันนี้พี่ Eduzones จะมาแนะนำสายการเรียนสำหรับน้องๆ ป.6 ม.3 และม.6 ตามไปดูกันเลย เส้นทางเรียนต่อสำหรับน้องๆที่จบป.6 ต่อชั้นม.1 ถึงม.3 โรงเรียนในสังกัดสพฐ โรงเรียนในสังกัดเอกชน โรงเรียนสาธิต รวมถึงการศึกษานอกระบบหรือกศน ต่อสถาบันอาชีวศึกษา ต่อนาฏศิลป์ขั้นต้น 3 ปี ต่อในสถานศึกษาด้านวิชาชีพระยะสั้น ต่อโรงเรียนดุริยางค์ทหาร เส้นทางเรียนต่อสำหรับน้องๆที่จบม.3 สายสามัญม.4 ถึงม.6 โรงเรียนในรัฐบาล สาธิต เอกชน และกศน สายอาชีพ ต่อปวช 3 ปี ที่วิทยาลัยเทคนิค วิทยาลัยอาชีวศึกษา หรือวิทยาลัยอื่นๆ ต่อทหารตำรวจ โรงเรียนเตรียมทหาร โรงเรียนดุริยางค์ทหาร และสถาบันอื่นๆ เส้นทางการเรียนต่อสำหรับน้องๆที่จบม.6 มหาวิทยาลัยเปิด เช่น มหาวิทยาลัยรามคำแหง และมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช มหาวิทยาลัยปิด เช่น จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเอกชน เช่น มหาวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยกรุงเทพ วิทยาลัยพยาบาล สาธารณสุข เช่น วิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย วิทยาลัยพยาบาล ทหาร ตำรวจ และสถาบันการศึกษาอื่นๆ น้องๆ พอจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่า ตัวเองอยากเรียนต่อสายไหน แต่ถ้าน้องๆ ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองเหมาะกับการเรียนสายใด ก็สามารถเข้าไปทำแบบทดสอบค้นหาตนเองได้ที่ www.eduzone.com